สวัสดีครับ วันนี้ผมนำพระสมเด็จพิมพ์พระแก้วขาวนะครับ ซึ่งมีหูข้างเดียว แล้วก็เป็นพิมพ์ชายจีวรหนานะครับ มาให้เพื่อนๆได้ศึกษา องค์นี้จะเป็นส่วนผสมของปูนปูนเปลือกหอยนะครับ ขนาดจะอยู่ที่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สามจุด
อะระหะโต
เจ็ดนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
คูณด้วย สองจุด
นะโม
สี่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดสี่ สองจุดห้า เนี่ย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตามภาพนี้นะครับ ที่ผมจะเอาขนาดลงให้เพื่อนๆได้ศึกษา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ลักษณะของพิมพ์ทรงจะเห็นบริเวณใบหน้าเนี่ยจะมีหู
ชยาส
หูข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนๆได้ดูอีก อันนี้ให้ดูพิมพ์ไปก่อน
มารังสวาหานัง
แล้วเดี๋ยวจะขยายให้ดูทีละส่วนนะครับ
รัสสังเยปิวิงสุนราสภาตัณหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกา
พิมพ์นี้เนื้อจะออกวันนะคล้ายๆฟัน
ไม่หังมัท
ออกขาวๆเหลืองๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆนมข้นน่ะ
สีเสป
เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังขององค์พระนะครับ
พุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังเรสัพพ
นะครับ ลักษณะของด้านหลังขององค์พระ
เยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะ
เดี๋ยวลองไปดู
โกนทัญโย
ทีละส่วนก่อนที่จะไปดูมวลสารนะครับ
โมคคัลลโนจวามะเกทักขิเนสวเน ไมหัง อาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุปสุงวามโส ตะเก
นี่นะครับ
เกสิโต
มาดูพิมพ์ทรง
ปิติภาคัสมิง
เป็น
สุริโยวะปะพังกโร
พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ
นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว
กรอบบังคับพิมพ์จะตกตรง หัวไหล่
กุมารกัสสโป เทโร
นะครับ
มเหสีจิตตวาตโก โสไมหังวัฒเน นิจัง ปฏิภาสิ
ต่อไปเราจะดู
คุณาคโร
ในส่วนของ
ปุณโน
หูชัดๆนะครับ
อังคุลิมาโลจา อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจ อิเมชาตา นะลาเตติลกามะมา เสสาสีติ มหาเทรา วิชิตาชินะสาวกา
ผมขอเสริมฤทธิ์ขึ้นไปหน่อย
เอ เตสีติ มหาเทราชิตาวันโต ชิโน รัสสาชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเกสุสันติตา ระดานังปุระโต อาสิ
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้ให้ให้ดู
ภกิเน เมตสุ
ขอบข้างด้วยนะครับ
ตตัง ทาชักขังปัจจโต
ขอปรับภาพให้ชัดก่อน
อาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปริตตัญจา อาตนาติยสุตตกัง อากเสชะคะนังอาสิ เสสาปการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สตปการลังกตา
นี่นะครับ ในภาพเราก็จะเห็นเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็หู ข้างขวามือเรานะครับ หรือซ้ายมือขององค์พระ ลักษณะใบหูจะทิ้ง ตกลงมาเห็นลำคอชัดเจนนะครับ แล้วก็บริเวณหัวไหล่ จะมีการเว้า ลงไปนะครับ
สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญจระมัชฌมิ วิหารันตัง มหิตะเล
ลักษณะของซอกแขนนะครับ จะคล้ายๆกับ เอ่อเกศบัวตูม
เต มหาปุริสาสภา อิเจวะ
เราจะเราจะเห็นปลาย เท้าของท่านนูนออกมาชัดเจนนะครับ
ชินานุภาเวนะชิตุปัตถโว ธัมมา นุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภา
นี่นะครับ ลักษณะพิมพ์ทรง
จารามิชินะปัญจเร
ฐานล่างสุดเอ่อ ตรงฝั่ง ซ้ายมือเรานะครับ หรือขวามือของพระเนี่ยจะมี เอียง เล็กน้อย แต่ส่วนทางด้านขวามือเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะตรงนะครับ เป็นมุมตัดตรงไปนะครับ
ชยาสนาคตาพุทธา
พิมพ์นี้ก็จะไปตรงกับ พิมพ์ที่ผมเคยเอาลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นพิมพ์ก็จะเป็นเนื้อชันหมาก
สัจจา
พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ หูข้างเดียวเหมือนกัน แต่เป็นเนื้อชันหมากหลังตารอสี่ครับ
นาราสภา
ขนาดจะเท่ากันเลย
ตัณหังกราทโย พุทธา
ขอเข้าไปเดี๋ยวจะส่องมวลสารให้เพื่อนได้ศึกษานะครับ
สัพเพปฏิทิตา มหัง มัทธเกเต
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรับชมกายภาพนะครับ ที่ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับใช้ผมใช้อุปกรณ์ช่วยในการ สลับกล้อง เพราะผมจะใช้กล้องสองตัวไม่มีเวลาตัดต่อนะครับ เนี่ยครับลักษณะ บนพื้นผิว ที่กล้องกำลังขยายของผมนี่คือยังไม่ได้ มีการปรับ ขนาดของเลนส์ ซูมเข้าไปหานะครับ จะจับสโคปอยู่ที่หกมิล เนี่ยเกจเราก็จะเห็นเกจชัดเจนนะครับเป็นพิมพ์เกจทะลุซุ้ม ก็จะเห็นเม็ดมวลสาร พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขยายอันนี้ผมให้ดูกายภาพ ถ้าเป็นเทียบกับกล้อง สิบเอ็กซ์ ก็ ภาพนี้ก็ จะพอๆกล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับ พระองค์นี้จะติดแม่เหล็กอ่อนๆนะครับ เนื้อหามวลสารส่วนใหญ่จะเป็น จะมีปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็มี พวก ตระกูลที่เป็นอินทรีย์สารอยู่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเม็ดข้าว หรือกล้วยนะครับ เนื้อจะค่อนข้างมีความใส
สาวกา เอเตสีติ มหาเถ รา ชิตาวันโต ชินา
นี่นะครับด้านหน้า
รัสสา ชลันตาสีลเต
เดี๋ยวเราจะไปดู มวลสาร
เช
ต่างๆที่อยู่บนองค์พระ
อังคมังเกสุสัน
เริ่มจากผงถ่านสีดำ
รัตนังปุระโต อาสี ทักขิเน เมตสุตตกัง ทาชักขังปัจจโต อาสี วาเมอังคุริมาลกัง คัน
นี่นะครับคือผงถ่าน
ปริตัญจา อาต
แล้วก็ลักษณะของแคลไซต์นะครับ
กัง
เม็ดขาวๆที่เป็นลักษณะเหลี่ยมๆคมๆเนี่ยอันนี้คือเม็ดผงพุทธคุณนะครับ
เสสะปการสันติตา ชินานา
จะต่างจากแคลไซต์นะครับ
ยุตตา
เนี่ยถ้าสีขาวสีขาวๆกลางหน้าจอเพื่อนๆเนี่ยอันนี้คือแคลไซต์ที่เกิดขึ้น อ่านี่คือเม็ดซุ้มกอนะครับ สี ออกส้มๆชมพูนี้นะครับอันนี้คือซุ้มกอ อ่าเจอผงหยกแดงนะครับ
ปิตาทิสัญชาตา ภา
กลางหน้าจอ
ชตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันตุ
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเลนส์
ชินะเต
เพิ่มกำลังขยายดีกว่า เพราะจะได้ผมจะได้ปรับน้อยหน่อยเมื่อกี้ก็ให้เพื่อนๆดู
อิเจ
ลักษณะพระเต็มองค์ไปแล้วนะครับ
สัมพุทธ
ตรงนี้เราจะมาดูมวลสารให้ชัดเจน
ชินะปัญจระมัจจมิ วิหารันตัง มหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เต มหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโต
นี่ครับลักษณะพื้นผิวขององค์พระบนองค์พระ
นานุภาเวนะชินุปันทโว ธัมมา นุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเว
เนี่ย เฟรมเนี้ยเราจะเห็นการก่อตัวของแคลไซต์ชัดเจนนะครับ
ธัมมานุภาวะปาลิโต
มีอีก
จารามิชินะปัญจเร
นี่นะครับ การก่อตัวของแคลไซต์ เม็ดสีส้มๆแดงๆนี่คือผง ซุ้มกอนะครับ หรือดินกำแพง
เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพัง รสัง เยปิวิงสุนราสภา
ลักษณะแคลไซต์ที่อยู่ในในในหลุมนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะศึกษา แนะนำให้ไปเปิด ถ้าเพื่อนๆท่านใดมี อะไรอะทีวีสมาร์ทโฟนนะครับ ดูในทีวีสมาร์ทโฟนเนี่ย ถ้าใช้จอสิบจอสี่สิบนิ้ว คุณภาพภาพที่ออกมาก็จะเท่ากับกล้องของผมที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ จะเห็นภาพได้ชัดเจน มากยิ่งขึ้นกว่าจอทีวีหรือว่าจอแท็บเล็ตนะครับ หรือว่าจอคอมพิวเตอร์ ยิ่งใครมีเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีทีวียิ่งใหญ่นะครับ ก็ จะเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะเห็นผงดินสอเหลือง อ่า อันนี้จะเป็น แร่หยกสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ซุ้มกอ แล้วก็ดินสอเหลือง
ภาคัสมิง โมคคัลลโนจวามะเก
อันนี้ผงถ่านนะครับ ไม่ใช่เหล็กผงเหล็กไหลไฟดำนะครับ
ทักขิเนสวเน ไมหัง อาสุงอนันท
อ่า เจอหยกผงหยกที่เป็น สีแดงหรือชมพูนะครับ อยู่ในกลุ่มรัตนชาติ
อุปสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง
นี่นะครับ
สุริโย
พระในกลุ่มนี้คือเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ
สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิ
เนี่ยเราจะเห็นการเกิดแคลไซต์ชัดเจน
มารกัสสโป เทโร มเหสีจิตตวาตโก
เส้นดำๆนี่
หังวัฒเน นิจัง ภาสิ คุณากโร
คิดว่าน่าจะเป็นเส้น เศษผ้าอะไรสักอย่างนะครับ
วิภาโลจา
ที่ติดอยู่ในองค์พระ
อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจ อิเม
นี่นะครับลักษณะของซุ้มกอ
ชาตา นะลาเตติลกามะมา เสสาสีติ มหาเทรา
ดูเนื้อนะครับเนื้อจะแบบ
เวชิตาชินะสาวกา
ออกไปทาง หนึบแกร่งนะครับ
เอเตสีติ มหาเทรา ชิตาวันโตชินา
อ่าเราเจอผงทองนะครับ
รสา ชลันตาสีลเต
จะขยายให้ดูเลยชัดๆ
เชนะ อังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโต อาสี ทักขิเน เมตสุตตัง ทาชักขังปัจจโต อาสี วาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปรินตัญจา อาตนาติยสุตตกัง
นี่นะครับ ผงทอง
อากาเสชะกนัง
ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ผงทองเปลวนะครับ
อาสี เสสาปการสันติตา ชินานาวรสังยุตตา สตปการลังกตา
สีดำนี่คือผงถ่าน สีแดงก็คือซุ้มกอนะครับ
วาตปิตาทิสัญชา
อ่านี่ก็คือผงถ่านนะครับ แล้วก็สีขาวๆที่เคลือบนี่ก็คือลักษณะของแคลไซต์ที่เกิดขึ้นบนองค์พระนะครับ
ภาหิระสัตตุปัต ถวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา
นี่นะครับ ลักษณะของแคลไซต์
วาสโต
ขยาย
เมสกิเจนะ สัทธา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญจระมัชฌมิ วิหารันตังมหิตะเล
นี่นะครับ ลักษณะของแคลไซต์ที่เกิดขึ้นบนองค์พระ
สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัตถโว ธัมมา นุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆา นุภาเวนะชิตันตรายโย
ที่เราเจอเส้นสีขาวๆใสๆอยู่เส้นหนึ่งนะครับ
จารามิชินะปัญจเร
เส้นเนี้ยผมเคยบอกว่าเป็นเส้น กระดาษสา นะครับ แต่จริงๆแล้ว ตอนนี้ผมได้ข้อมูลมาใหม่ไม่ใช่กระดาษสานะครับ แต่ผมยังไม่ขอบอกว่าเป็น เส้นใยอะไร อีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะรู้ว่าที่ผมบอกเนี่ย จริงหรือว่าเท็จยังไงนะครับ เส้นสีขาวๆเนี่ย ที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเป็นเส้นพุทธคุณนะครับ แต่จริงๆแล้วคือ เส้นใย ชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่กระดาษสา เส้นใยเล็กๆพวกเนี้ย อ่านี่เราเจอเหล็กเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ขยายลงไปดูเลย นี่นะครับ จะเห็นเกล็ดแคลไซต์ชัดเจน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัส
ดำๆนี่คือผงถ่านนะครับ
นะโมตัสสะ
นี่เราดูข้างหน้าไปดูข้างหลังต่อ
อะระหะโต สัม
ว่าเราจะเจอมวลสารอะไรบ้าง
สะ ชยา
นี่นะครับร่องรอยของน้ำมันตังอิ้วกับแคลไซต์
พุทธา เชตวา มรังสวาหนัง
ตอนนี้ผมจับอยู่ที่ประมาณ
สัจจาสัพพังรัสสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโย พุทธา
ห้ามิลนะครับ
อัตวีสตินายกา
ห้ามิลนะครับ
สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสรา สีเสปฏิทิโต ไมหัง
เจอเหล็กไหลเงินยวงอีกนะครับ
ธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโต ไมหัง อุเรสะภะคุณากโร
เอ่ออันนี้ออกม่วงๆนะครับอยู่ในกลุ่มของเหล็กไหลไผ่ดำ
เม อนุรุทโธสาริปุตโตจะ ทักขิเน โกนทัญโยปิติภากัสมิง โมคคัลลโน จวามเก ทักขิเนสวเน ไมหัง
อันนี้เราเจอผงหยกแดงนะครับ เม็ดนี้จะค่อนข้างที่จะใหญ่
กัสสโปจะมหานาโม อุปสุงวามโสตเก เกสโต
นี่นะครับ
ปิติภาคัสมิง
แล้วก็เจอเศษ
สุริโย
หยกสีเขียว
ปะพังกโร
มี มีแคลไซต์เกาะอยู่นะครับ
โสปิ
อันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของ
ปุงคโว
หยกอยู่ใต้ผิวอีกทีนะครับ
มารกัสสโป เทโร มเหสีทิตวาตโก โสไมหัง
นี่นะครับลักษณะแคลไซต์ที่
นิจัง
อยู่ในพื้นผิว
ปฏิภาส
เอ้ยอยู่บนพื้นผิวนะครับ บริเวณ ขอบด้านข้างขององค์พระ
ปุณโนอังคุลิมาโลจา อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจ อิเมชาตา นะลาเทติละกามะมา
เนื้อจะมีความฉ่ำมากๆนะครับ ดูแล้วหนึ่งนุ่มสบายตา อ่าเนี่ยเราเจอเส้นใยนี้อีกนะครับ
เสสาสีติ
โอเค
มหาเถรา
สำหรับคลิปนี้
วิชิตาชินะสาว
ผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะค่อยๆทยอยทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ
มหาเถ
สวัสดีครับ
รา